สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงนะครับตัว Cardano นะว่าตัว Cardano นั้นเนี่ยจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะถึงจะเกิดการ adoption นะเกิดการใช้งานนะที่กว้างมากขึ้นนะบนเครือข่ายของตัว Cardano นะแล้วก็พูดถึง Charles นะที่ได้ออกมาพูดถึงการอัปเกรดนะตัว Vasil Hard Fork นะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะก็เป็นข้อมูลที่เอามาแชร์นะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับตัว Vasil Hard Fork นั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นนะก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนั้นเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นนะประมาณวันที่หนึ่งเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับซึ่งหลักๆนั้นเนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดตัวระบบนะซึ่งก็มีตัวรายละเอียดนะครับที่จะอัปเกรดนั้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอย่างเช่นตัว ซี ไอ พี สามสิบเอ็ด นะ Reference Input นะ ซี ไอ พี สามสิบสอง นะ Inline Datum นะแล้วก็ ซี ไอ พี สามสิบสาม นะ Reference Clip นะแล้วก็ ซี ไอ พี สี่สิบ Collateral Output นะ แล้วก็ตัว Diffusion Pipelining นะซึ่งจริงๆข้อมูลแต่ละตัวตรงนี้นั้นเนี่ยผมเองก็เคยพูดรายละเอียดไปในช่องเหมือนกันนะเพื่อนๆคนไหนสนใจนั้นเนี่ยก็ไปดูในรายละเอียดได้นะว่า ซี ไอ พี แต่ละตัวนั้นเนี่ยอัปเกรดในส่วนไหนบ้างนะซึ่งหลักๆก็จะเป็นการ อัปเกรดนะฟีเจอร์ต่างๆนะบนเครือข่ายของตัว Cardano นะเพื่อที่จะทำให้พวก D application ต่างๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาใช้งาน บนเครือข่ายของตัว Cardano ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัว milestone หลักๆนะที่ทางทีมงาน Developer หรือว่าทาง ไอ โอ เอช เค นั้นเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดนะว่าจะมีการ hard fork นะบนตัว mainnet นั้นเนี่ยก็คือ หนึ่ง ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของ node นะของตัว Cardano นั้นเนี่ยจะต้องถูกอัปเดตนะจะต้องถูกอัปเกรดนะเป็นตัว node เวอร์ชันใหม่นะซึ่ง node เวอร์ชันล่าสุดนั้นก็คือจะเป็นตัว หนึ่งจุดสามห้าจุดสาม นะแล้วก็อีกประมาณ ยี่สิบห้า Exchange นะก็จะต้องถูกอัปเกรดนะเป็นเวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะซึ่ง ยี่สิบห้า Exchange นั้นเนี่ยก็เรียกว่าถือสภาพคล่องนะของตัว ADA อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของสภาพคล่องทั้งหมดนะที่มีนะของตัว ADA นะครับแล้วก็ The Application ต่างๆนะที่ launch บนตัว Cardano Mainnet นั้นเนี่ยก็จะจะต้องอัปเกรดนะเป็นเวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามห้าจุดสาม นะซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยก็มี D application ต่างๆนะประมาณ สิบ กว่า D application D application นะที่มารันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano แล้วนะก่อนที่จะมี Vasil Hard Fork นะอย่างเช่นตัว MinSwap นะตัว Wing Rider นะตัว Sunday Swap นะตัว Milliswap นะตัว Lending Pal นะซึ่ง หลายๆตัวตรงนี้นั้นเนี่ยก็ มี total value lock รวมทั้งหมดอยู่นั้นเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้าแปด ล้าน เหรียญสหรัฐนะครับซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ total value lock ก็ก็หายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะโดยเฉพาะตัว Wing Rider นะครับที่ มีได้รับผลกระทบนะจากการที่มีตัว Norman Bridge ถูกแฮกไปนะก็จะสังเกตว่าตัว total value lock นะของตัว Wing Rider นะครับในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยย่อต่ำลงมาเกือบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หกสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ นะนี่ก็เป็นภาพรวมนะที่จะเกิดขึ้นนะบนตัว Vasil Hard Fork นะในส่วนของ Charles นะก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันนะเกี่ยวกับตัว Vasil Hard Fork ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะผมจะลองเปิดคลิปนะที่ Charles พูดนะบางช่วงบางตอนให้ฟังดูนะว่า Charles นั้นเนี่ยแสดงความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ
People, people do things in parallel, go figure. So one thirty-five three is out, um, and that's probably going to be the node, unless something is discovered,
ก็พูดถึงนะ ว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามห้าจุด หนึ่งจุดสามห้าจุดสาม ออกมาแล้วเนี่ยก็
uh, that the hard fork common era event is pushed forward.
จะ เป็นการเป็น Final Version แล้วนะครับ
So it's being
แล้วก็ node ต่างๆก็จะต้อง
rapidly adopted and tested and played around with by the community.
อัปเกรด นะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ
And there was a mid-month month update that was done, and, uh, things are looking pretty good.
พูดถึงไอ โอ เอส เค นะที่
As mentioned, Vasil was one of the hardest
ได้มาอัป เดต status นะครับในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
uh, and just most involved updates because it touched a lot of different things. There were a lot of new features.
ครั้งนี้จะเป็นการ
There was a, a script adherence, a simp process.
อัปเดตที่ สำคัญมากนะเพราะว่ามันไป อัป เดตในเรื่องของ
Uh, there were consensus-related upgrades and, um, a lot of upgrades related to Plutus with actual apps deployed.
ฟีเจอร์ ต่างๆหลัก ๆเยอะมากมาย นะบนเครือข่ายของ ตัว Cardano นะครับ
And more than two hundred exchanges have to upgrade.
จะมี DApp ต่างๆนะเข้ามา
And
deploy บนเครือข่าย
believe it or not, Twitter, I, I know you don't think that there's any dApps on Cardano, but there's actually a lot of code that's been deployed.
ของตัว Cardano มากขึ้นนะครับ
Uh, and because of that, you had to make sure everything was backwards compatible and things were working properly.
โค้ดหลายๆ ตัว จะถูก อัป เกรดด้วยนะ บนตัว เครือข่ายของตัว Cardano นะครับ
Uh, so we
นั่นก็เป็นข้อมูลสั้นๆนะที่ Charles ได้ออกมาพูดถึงนะบน ในเรื่องของตัว Vasil Hard Fork นะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคาดว่าน่าจะถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็คิดว่าวันที่หนึ่งเดือน September นะเดือนกันยานะครับก็ จะมีการอัปเกรดนะก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับกับตัว The Merge ของตัว Ethereum เหมือนกันนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูนะในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆนะที่ launch มาแล้วนะบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะก็เรียกได้ว่าประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า โปรเจกต์นะที่ตอนนี้กำลัง build นะบนเครือข่ายของตัว Cardano นะแล้วก็ เก้าสิบสาม โปรเจกต์นั้นเนี่ยได้ launch บนตัวเครือข่ายของตัว Cardano แล้วนะแต่ส่วนใหญ่แล้วนั้นเนี่ยที่เห็นเยอะนั้นเนี่ยที่เห็นเยอะๆอยู่นั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอ่อ เอ็น เอฟ ที นะที่เยอะๆนะในส่วนของ The Application ต่างๆนั้นเนี่ยยังเข้าใจว่ายังไม่ถึงพันนะผมคิดว่ายังไม่ถึงพันนะครับซึ่งสิ่งที่เราอยากจะเห็นนะบนตัวบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano ก็คือในเรื่องของ The Application นะที่ คิดว่าอาจจะต้องมีเยอะกว่านี้นะครับถ้าไปเปรียบเทียบนะกับ ตัว Polygon นะปัจจุบันนั้นเนี่ยมีประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน D application นะที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Polygon นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลดีนะให้กับตัวทั้งตัว Polygon นะที่เป็นเรียกว่าเป็นเหมือน Layer ทูนะครับของตัว Ethereum นะแล้วก็เป็นผลดีนะกับตัว Ethereum ด้วยนะนั่นก็คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะบน ตัว Cardano นะนอกจากและก็นอกจากตัว D application แล้วนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของ partner นะโดยโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆนะที่จะเข้ามา ที่อยากจะเห็นเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะบนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับ แล้วก็พูดถึงนะตัว transaction นะครับบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะครับด้านบนนั้นเนี่ย โชว์ให้เห็นนะเรื่องของตัว capacity นะ ของ transaction นะของตัว Cardano นะครับซึ่งจะสังเกตเห็นนะว่าเส้นสีแดงนั้นเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงช่วงตอนนี้นะเรียกว่ามีการขยายนะ capacity ตัว block size นั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะตั้งแต่ต้นปีจนถึงช่วงจนถึงปัจจุบันนะปัจจุบันนั้นเนี่ยก็มี block size นะประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ กิโลไบต์นะปัจจุบันเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเราดูการใช้งานจริงนะ use use capacity นั้นเนี่ย พื้นที่สีเขียวนั้นเนี่ยก็เรียกว่าย่อต่ำลงมานะย่อต่ำลงมาตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงตอนนี้นะ จะจะสังเกตเห็นนะช่องว่างระหว่างสีเขียวกับเส้นสีแดงนั้นเนี่ยยังมี ยังมีมากอยู่นะยังมีมากอยู่ดังนั้น อันนี้แสดงให้เห็นเหมือนกันนะว่า เราต้องการนะการเข้ามาใช้งานนะบนตัวบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano เพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่าตัว Cardano เองนั้นเนี่ยก็มีการ อัปเดตนะตัว block size นั้นเนี่ย ให้เข้ากับนะพื้นที่การใช้งานจริงนะ จะไม่อัปเกรดให้มีมากเกินไปนะจะสังเกตว่ามีการมีstep การอัปเกรดที่ค่อนข้างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็กราฟด้านล่างนะก็โชว์ให้เห็นนะจำนวนทาง transaction ที่เกิดขึ้นนะเส้นสีแดงตรงนี้นะก็จะสังเกตเห็นนะว่าก็ย่อต่ำลงนะตั้งแต่ช่วงต้นปีนะจนถึงต้นปีนั้นเนี่ยมี transaction นะเกิดขึ้นเนี่ยนั้นเนี่ยประมาณ สองแสน transaction นะต่อวันนะครับตอนนี้นั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นนะ สี่หมื่น transaction ต่อวันก็ย่อต่ำลงนะเพราะว่า ในเรื่องของตัว D application นะครับที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Cardano นั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะนะครับปัจจุบันนั้นเนี่ยใช้งานจริงก็แค่ประมาณ สิบ กว่านะประมาณ เก้า D application ด้วยซ้ำนะครับ ก็ยังไม่เยอะแล้วก็อยู่ในช่วงตลาดหมีด้วยนะที่หลายๆคนนะก็กลัวนะที่จะมาใช้งานนะบน ตัว DeFi ตัวต่างๆด้วยนะแต่ว่ามีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะอย่างที่ผมได้อัปเดตไปเมื่อวานก็คือตัว World Mobile นะตัว Telecom Decentralized นะที่กำลัง develop อยู่นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะผลักดันนะให้เกิดการใช้งานบนเครือข่ายของตัว Cardano เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ในส่วนของ การใช้พลังงานนะบนเครือข่ายของตัว Cardano นะเขาก็มีการเปรียบเทียบนะระหว่างตัว โปรโตคอลที่เป็น Proof of Work นะซึ่งปัจจุบันก็มีตัว Bitcoin นะครับกับตัว Ethereum นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Proof of Stake นะ ซึ่งตอนนี้นั้นเนี่ยถ้าเราดูนะ ตัว Proof of Stake นั้นเนี่ยตัวที่ใช้พลังงานเยอะที่สุดนะก็คือ ตัว Solana นะครับรองลงมาก็เป็น Cardano นะเอ่อ Avalanche นะครับแล้วก็ตัว Algorand นะแล้วก็ Tezos นะครับตัวที่ใช้งานพลังงานต่ำที่สุดนั่นก็เป็นตัว Polkadot นะส่วน Proof of Work นั้นเนี่ยก็เป็นตัว Bitcoin นะครับที่ใช้พลังงานเยอะที่สุดนะถ้าเทียบกับตัว coin ต่างๆในตลาดคริปโตด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นอย่างเช่นขุดอย่างเช่นอุตสาหกรรมขุดทองนะครับหรือแม้แต่ไฟที่เปิดในช่วง เทศกาลคริสต์มาสนั้นเนี่ย เทียบกับตัวการใช้งานพลังงานของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยการใช้งานการใช้พลังงานของตัว Bitcoin เนี่ยต่ำมากๆนะเทียบกับพวกนั้นนะแต่ว่าถ้าเทียบ ในคริปโตด้วยกันเองนั้นก็จะดูเหมือนจะจะเยอะอยู่นะสำหรับตัว Bitcoin ส่วน Ethereum นั้นเนี่ยก็จะมีการย้ายแล้วนะจาก Proof of Work ไปเป็น Proof of Stake ดังนั้นนั้นเนี่ยดังนั้นนะตัว Ethereum ในอนาคตก็จะใช้พลังงานที่น้อยลงนะ ในส่วนของการ develop นะโค้ดนะบนตัว GitHub นั้นเนี่ย ตัว activity นะที่มีการ develop นั้นเนี่ยปัจจุบัน Ethereum ก็นำเป็นอันดับหนึ่งนะรองมาก็เป็นตัว Cardano นะ Polkadot Cosmos แล้วก็ตัว Solana นะอันนี้ก็คือ Top ไฟว์นะที่ มีการ active นะของ developer นะที่มีการ develop code นะบนตัว GitHub นะ ในแง่ของเอ่อราคานะของตัว ADA นะที่ตอนนี้นะ จะกำลังจะมีการราคาที่เกิดการ reaction เกิดขึ้นนะในช่วงที่จะมีการ hard fork นะตัว Vasil hard fork นั้นเนี่ย ถ้าดูนะตั้งแต่ช่วงเรียกว่าตั้งแต่ช่วง bear market เป็นต้นมานะตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนั้นเนี่ย ราคาของตัว ADA นั้นเนี่ยเรียกว่าไปมีสองครั้งนะที่เคยไปแตะนะเส้นเอ่อยี่สิบ moving average นะก็คือช่วงนี้นะช่วงเดือน ตุลาเอ่อช่วงเดือนมกรานะต้นปีนะปีสองพันยี่สิบสองแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเดือนมีนานะหลังจากนั้นนั้นเนี่ยก็ยังไม่เคยไปแตะเลยนะเส้นตัว ยี่สิบ moving average นะครั้งนี้นะต้องลองมาดูว่าตัว Vasil Hard Fork นั้นเนี่ยจะสามารถที่จะผลักดันนะราคา ADA นั้นเนี่ยไปแตะที่เส้น ยี่สิบ moving average นะเหมือนช่วงต้นปีกับช่วงเดือนมีนาได้หรือเปล่านะถ้าไปแตะตรงนี้ได้นะเนี่ยราคาก็อาจจะไปที่ประมาณ หกสิบสาม เซนต์นะซึ่ง ถ้าดูใน time frame weekly นั้นเนี่ย ADA พยายามที่จะเจาะทะลุเส้นตัวเอ่อสองร้อย weekly moving average ตรงนี้นะสองครั้งสองสองแท่งเทียนแล้วนะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะต้องลองดูกันต่อไปนะเพราะว่าเรียกว่าเป็นการเรียกว่าเป็นการอัปเกรดนะที่อยู่ในตลาดช่วงขาลงอยู่นะที่ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยให้กับสินทรัพย์เสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตัว Bitcoin หรือว่าตัว ADA เองนั้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจาก เรื่องของเศรษฐกิจมหภาคด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค แต่ใน long term แล้วเนี่ยผมยังมองว่าตัว ADA นะก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็จะมีการ adoption นะครับใช้งานจริงเกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับตัว ADA นะครับหลังจากตัว Vasil Hard Fork แต่คงไม่เกิดขึ้นทันทีนะคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะกว่าที่ D application ต่างๆนั้นเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นนะบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano หลังจากที่มีการ Vasil Hard Fork เกิดขึ้นแล้วนะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์วันนี้นะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกลุ่ม Telegram นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ